สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับคลิปนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มารายงานนะคะ ผลการแข่งขันค่ะ ทีมโปแลนด์นะคะ กับทีมชาติไทยในรายการ vnl สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ โดยสกอร์นะคะ ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติโปแลนด์ไปโปแลนด์ไป ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยกันนะคะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ค่ะ ส่งผลทำให้ทีมชาติไทยของเรานะคะ ต้องเสียคะแนนให้กับทีมชาติโปแลนด์ไป เจ็ดจุดแปด คะแนนด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคะแนนที่เราได้มาจากแคนาดาเมื่อวานนี้นะคะ เราก็ต้องเสียให้โปแลนด์ไปค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยของเราต่อไปนะคะ เพื่อที่แมตช์ต่อไปนะคะ ทีมสาวไทยของเราจะได้เอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะคะ และตอนนี้นะคะ อันดับโลกอย่างไม่เป็นทางการของทีมชาติไทยของเรานะคะ ก็ยังคงที่อยู่ที่อันดับที่ สิบสี่ ของโลกนะคะ แต่หลังจากที่ทุกคู่แข่งเสร็จแล้วนะคะ เราต้องมาดู ranking กันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยจะยังอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ อยู่หรือเปล่า และในแมตช์ต่อไปนะคะ ทีมสาวไทยของเรานะคะ จะต้องไปพบกับทีมชาติเกาหลีใต้นะคะ ในวันที่ สี่ มิถุนายน เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในบ้านเราเลยค่ะ ยังไงก็ตามเชียร์ตามชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยเราต่อไปนะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ